จุมเรียบสัว สวัสดีค่ะ มาถึงกัมพูชาทั้งทีนะคะ ก็ขอทักทายสวัสดีกันเป็นภาษาเขมรกันหน่อยค่ะ ดิฉันอยู่ที่ พี ที ที Station กัมพูชา สาขาชบากัมเบอร์ กรุงพนมเปญค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าดูผ่านๆนึกว่าอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ หน้าตาสถานีบริการน้ำมันนี่ก็เหมือนในประเทศไทยเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยปั๊มน้ำมันที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะเป็นปั๊มขนาดเล็กนะคะ เข้ามาก็คือเพื่อเติมน้ำมันเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่า พี ที ที Station เขาเป็น Life Station มีเหมือนที่ประเทศไทยมีเลย มีคาเฟ่อเมซอน เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านอาหาร อี วี Station และที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะ ได้รับการตอบรับจากชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ายกมาตรฐานของ พี ที ที Station ประเทศไทยมาที่กัมพูชาค่ะ ที่ประเทศกัมพูชานะคะ โอ อาร์ เขาวางกลยุทธ์เป็นบ้านหลังที่สอง มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ
กัมพูชาเป็นบ้านหลังที่สองของ โอ อาร์ นะครับ เราเนี่ยอยู่ในกัมพูชามาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ เราก็เจริญเติบโตนะครับมาเรื่อยๆนะครับ เรามี station อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ station นะครับ เรามีธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับ เราก็เอา business model ที่เราประสบความสำเร็จในประเทศไทยเนี่ยมาสร้างในกัมพูชา
ถ้าเทียบกับบริษัทน้ำมันต่างชาติที่กัมพูชาเนี่ยการแข่งขันเราอยู่ในระดับไหนคะ
เราเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทต่างชาตินะครับ ธุรกิจคาเฟ่เมซอนก็ได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะชอบคาเฟ่เมซอนครับ เราเองก็พยายามที่จะหาโมเดลความหลากหลายในสไตล์รูปร่างของคาเฟ่เมซอนให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะนำผลิตภัณฑ์นะครับจากประเทศไทยมารวมทั้งคัดสรรผลิตภัณฑ์ดีๆในประเทศกัมพูชามาเพื่อให้เขาเจริญเติบโตร่วมกับเราด้วยครับ
ถ้ามองธุรกิจในกัมพูชาแล้วเนี่ยอะไรที่ โอ อาร์ จะเข้ามาขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าบอกที่นี่คือบ้านหลังที่สอง
มีธุรกิจอีกมากมาย โดยเฉพาะธุรกิจในเรื่องของการขายอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าประเทศนี้มีการเจริญเติบโตอย่างมากนะครับ อันที่สองก็คือธุรกิจ แอล พี จี ของ Lubricant ธุรกิจยางมะตอย ซึ่งมีการขยายถนนถนนตัดใหม่ๆมากมาย
แสดงว่าเราจะเห็นธุรกิจของ โอ อาร์ เนี่ยมากขึ้นแตกลายไปจากเรื่องของอาหารเครื่องดื่มแตกลายไปจากน้ำมันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราอยู่ในประเทศนี้มามากกว่า ยี่สิบห้า ปี การเข้าถึงตลาดและเข้าใจใน relationship ต่างๆ ของคู่ค้าเนี่ยนะครับ เรามี network มากมาย เพราะฉะนั้นการที่จะ penetrate ตลาดก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเกินไป ปีหน้าเนี่ยเรามองว่าในกัมพูชาเนี่ย target นะครับในการลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยประมาณ ก็จะเห็นว่าความมุ่งมั่นของเราก็ยังมีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องครับผม ในเรื่องของการวาง infrastructure หรือว่า เพิ่มนะครับ station นะครับหรือว่าเพิ่มคาเฟ่เมซอนรวมทั้งปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะเพิ่มคลัง แอล พี จี เพิ่มขึ้นมานะครับ
ท่านผู้ชมคะในแต่ละวันนะคะรถเนี่ยวิ่งเข้า พี ที ที Station กัมพูชาตลอดเลยค่ะคาเฟ่อเมซอนที่กัมพูชานะคะยอดขายสูงเป็นอันดับหนึ่งในต่างประเทศสาขาที่ขายดีที่สุดนะคะวันละเกือบ หนึ่งพัน แก้วค่ะ
พี ที Station คือมีสถานที่ที่เติมน้ำมันดี แล้วก็มีสถานที่แบบใหญ่จอดรถสะดวก แล้วก็ห้องน้ำสะอาด สามารถซื้อกาแฟค่ะ กาแฟอเมซอนนั่งพักช่วงเวลาเดินทางไกลอ่ะ
ท่านผู้ชมคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสาขาที่กัมพูชานะคะ โอ อาร์ ก็คาดว่ายอดขายน้ำมันปีนี้ที่กัมพูชานะคะประมาณหกร้อยล้านลิตรค่ะกินส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งของปั๊มต่างชาติที่เข้ามาลงทุนที่กัมพูชาค่ะและเป็นอันดับสองรองจากเตลาซึ่งเป็น local brand ของที่นี่ค่ะ ทำไม พี ที ที Station มาที่นี่แล้วได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
อันดับแรกเลยนะครับ รูปแบบของตัวปั๊มเองเนี่ยเรามีความสวยงามนะครับห้องน้ำเราสะอาด พื้นที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับน้ำมันของเราเนี่ยคุณภาพมาตรฐานปริมาณครบ มีธุรกิจหลากหลาย ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาครับ
ที่นี่เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสถานี โอ อาร์ ลงทุนเองทั้งหมดหรือว่าเป็น dealer คะ
ส่วนใหญ่เป็น dealer ลงทุนครับ เราเปิดโอกาสให้ทางนักธุรกิจที่มีศักยภาพของประเทศกัมพูชาเนี่ยมาลงทุนร่วมกับเรา เพื่อเติบโตร่วมกันนะครับ ในบรรดา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สาขาเนี่ยเป็นของเจ้าของอยู่ สิบสอง สถานีครับ
โอ อาร์ ลงทุนเองแค่สิบสองสถานี
ใช่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ สถานีเป็นคนกัมพูชาครับ
คอนเซ็ปต์ก็คือเติบโตไปด้วยกัน
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ซี อี โอ บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของ โอ อาร์ อะไรที่จะลงทุนได้อีก
สินค้าอะไรที่มีในประเทศไทยที่ทาง โอ อาร์ ประเทศไทยขายอยู่ยังไม่ได้ขายมาที่นี่ ยกตัวอย่างเช่น แอล พี จี ยางมะตอย ธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นมีการวางแผนที่จะขยายในส่วนของธุรกิจ non-oil เราก็มอง partner ของเราที่มีศักยภาพที่เมืองไทย หรือแบรนด์ดังๆที่ประเทศไทยเนี่ยก็มาเปิดที่นี่ครับ
เรียกว่ายกมาตรฐานประเทศไทยมาที่นี่เลย
เราเป็นแบรนด์ชั้นนำของไทย เรามีพันธกิจอย่างหนึ่งคือนำแบรนด์สินค้าไทยนะครับที่มีมาตรฐานมาสู่สากล
โอ อาร์ มาลงทุนที่กัมพูชาเนี่ยประโยชน์ที่ได้คืออะไรบ้าง
เรานำพาสิ่งที่ดีๆนะครับที่ success ในประเทศไทยมาสู่ประเทศกัมพูชา เรามี vision ที่จะเป็น betterment for Cambodian community and lifestyle เราจะยกระดับมาตรฐานของชุมชนไลฟ์สไตล์ให้พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยดีขึ้นนะครับ
การจ้างงานล่ะคะ
ปตท.กัมพูชาเนี่ยนะครับมีการจ้างงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าอัตรานะครับ dealer เราเนี่ยที่จ้างงานเนี่ยมากกว่า แปดพัน อัตรา
เรียกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสาขาของ พี ที ที Station เนี่ยเกิดการจ้างงานในกัมพูชาเนี่ยเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้ว
ใช่ครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราจ่ายภาษีเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของประเทศนะครับเราจ่ายภาษีปีที่แล้วไป สี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
เรียกว่านำพาแบรนด์ของประเทศไทยนะคะมาบุกตลาดใน ซี แอล เอ็ม วี โดยเฉพาะกัมพูชานั่นเอง
ครับ
ท่านผู้ชมคะ คาเฟ่ Amazon for Chance ที่กัมพูชานี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาเหมือนที่ประเทศไทยเลยนะคะ บาริสต้าเนี่ยก็เป็นผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินนะคะ นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ โอ อาร์ ให้ความสำคัญในการดูแลชุมชน ผ่านกิจกรรมทางสังคมค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย โอ อาร์ สองพันสามสิบ ใน สาม มิตินะคะ อีกทั้งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของ โอ อาร์ Empowering All Toward Inclusive Growth เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ